สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ลิน Channel นะฮะขอต้อนรับเข้ามาอีกครั้งกับ Minecraft Tutorial ก็บ้าแล้วนะ ตอนนี้นะเราอยู่กับ Udon Tutorial นะฮะ ครั้งก่อนๆนะเราก็ได้นำเสนอเกี่ยวกับ whitelist นะฮะก็รายชื่อ staff นะสำหรับคนที่ทำแบบพวก World คาเฟ่เนี่ยป้องกันแบบไม่ให้แบบว่าลูกค้าเข้าไปในเขตห่วงห้ามอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ทีนี้เว้ยเราไม่เอาแล้วเว้ย list เก่านะฮะเมื่อไม่นานมานี้นะฮะทาง VRChat นะได้อัปเดต patch ตัวหนึ่งมานะทำให้ตัว VRChat เนี่ยสามารถโหลด text file นะฮะจากภายนอกเกมได้นะฮะโดยเราไม่ต้องมานั่งdefine ไม่ต้องกำหนด ตั้งค่าในไฟล์แล้วอัปโหลดทุกครั้งนะข้อเสียของ whitelist ตัวเก่าก็คือ ถ้าเกิดสมมุติว่ารายชื่อพนักงานมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเราจะต้องเปลี่ยนทุกครั้งใช่ไหมเราก็ต้องอัปโหลดทุกครั้งใช่ไหมแต่ตรงนี้ไม่ต้องแล้วเว้ยนะเราสามารถ แก้ไฟล์จากภายนอกนะเราให้มันโหลดเข้าไปใหม่ได้ นะก่อนอื่นนะเราก็ต้องมาดู document มันก่อนนะมันมีชื่อว่า string downloading นะสามารถโหลด text file จากอินเทอร์เน็ตเข้าสู่ World VRChat ได้นะฮะ โดยใช้สคริปต์นะ vrc string downloader load url นะฮะนะข้อจำกัดของสคริปต์ตัวนี้นะฮะก็จะสามารถ ดาวน์โหลดได้ 1 ข้อความทุกๆ5วิเท่านั้น ถ้าเกิดดาวน์โหลดมากกว่านั้นภายใน 5 วินาทีเนี่ย มันจะถูกตั้งคิวไว้นะฮะก็ในสำหรับการโหลดครั้งต่อไปนะ5วิต่อไป นะแล้วก็1ชุดนะก็จะมีความจุได้ไม่เกิน 100 เมกนะฮะแล้วก็ สามารถตั้งคิวได้ 1,000 คิวนะก็ถ้าเกิดสมมติว่าโหลดมากกว่า 1,000 คิวในภายในนั้นก็ โปรแกรมจะไม่รับนะซึ่งก็เอาจริงๆก็ เราก็ไม่ควรโหลดขนาดนี้อยู่แล้ว <laughs> มันเยอะมากนะเอาจริงๆคือมันเยอะมากนะสำหรับ text file โอเคนะ ต่อมานะฮะ เรื่อง trust URL นะฮะก็สคริปต์นี้นะฮะไม่ใช่ว่าสามารถจะดาวน์โหลด text จากที่ไหนก็ได้นะฮะมันมีสิ่งเรียกว่า trust URL นะฮะหลายคนที่เข้าไปใน World ดูวิดีโอเนี่ยหรือโหลดรูปภาพเนี่ยมันก็จะมีขึ้นแล้วนะฮะว่าเนี่ย เราต้องการให้คุณติ๊ก allow untrust URL ไว้ก็คือ trust URL เนี่ยหมายความว่าเป็น URL ที่ VRChat นะทางทีมงาน VRChat ไว้ใจว่าปลอดภัยนะเราสามารถไปแปะไว้ในตรงนั้นได้เลยแล้วโหลดมาโดยไม่ต้องให้ user กด allow untrust นะฮะซึ่งก็มี GitHub นะฮะแล้วก็ Pastebin แล้วก็ GitHub ของคุณกิฟต์นะฮะเป็น URL พิเศษนะฮะ โดยลินเนี่ยจะใช้ Pastebin นะฮะใช้สะดวกนะใช้สะดวกสุดแล้วนะฮะเพราะมันไม่ซับซ้อนนะฮะ ที่เหลือก็เป็นไกด์นะก็สามารถใครสนใจก็สามารถไปอ่านได้นะก็ เดี๋ยวลินจะแปะลิงก์ไว้ในคลิปนะ แล้วเรื่องมันจะมีเรื่องพวกอีเวนต์ใหม่ด้วยแหละ นะเดี๋ยวลินจะแปะไว้ในลิงก์อีกทีนะสำหรับหน้านี้ ต่อมานะเราก็มาเตรียมไฟล์รายชื่อ นะก็เป็น text file อย่างที่บอกนะลินจะใช้ เว็บ Pastebin นะก็คือสามารถสร้างง่ายนะสามารถดึงไปใช้ง่ายนะโดยไม่ต้องติด trust URL นะโดยลินได้เตรียมรายชื่อพนักงานไว้ไว้5คนนะก็เป็นชื่อแรกก็เป็นชื่อลินใช่ไหม ชื่อ2 3 4 5ชื่อใครก็ไม่รู้นะเป็นอาจจะเป็นแอดมินในตำนานนะจอสมิธแง่งๆอะไรก็ว่าไปนะก็เป็นไฟล์เทคนะ โดยสำหรับ Pastebin นะถ้าเกิดใช้ Pastebin กับลินนะฮะอย่างแบบลินนะก็เราก็สร้างมันขึ้นมาเว้ยแล้วก็เราก็กด enter นะบรรทัดเลยนะก็บรรทัดแรกเป็นอะไรบรรทัดที่2เป็นอะไรก็ว่าไปนะก็รายชื่อ1คน1บรรทัด แล้วเราก็กดรอ นะ เราก็จะได้ไฟล์ text แบบดิบๆมาตรงนี้นะเพื่อจะเอาไปใช้นะ เราจะสามารถเดินตรงนี้นะทีนี้เนี่ยเราก็ เอาไอเนี่ยไปใช้ในโปรแกรมได้นะต่อมานะเราก็สร้างสคริปต์ นะ create นะ U sharp script มีชื่อว่า online white list นะลินก็จะใช้แต่ อุด้ง sharp นะอุด้งกราฟนี่ไม่ใช้แล้วนะเพราะโยงเส้น ยากมากนะโอเคนะต่อไปนะเมื่อเราเปิดไฟล์ขึ้นมานะฮะเราก็ต้องมานั่งดูกันว่าเนี่ยเนี่ยไอการโหลด text file เนี่ยเราจะต้องใช้อะไรบ้างนะก่อนอื่นนะลิงจะ include นะฮะ library ที่สำคัญนะ system อันแรกนะฮะในการจัดการ array นะฮะรอบนี้เรามี array ด้วยนะต่อไปนะฮะ using อุด้ง ไม่ใช่ vrc sdk 3 string loading นะเพื่อทำการเปิดใช้สคริปต์นะฮะเปิดใช้สคริปต์โหลด text นะถ้าเกิดเราไม่ใส่เนี่ย เวลาเราพิมพ์ search หาข้อมูลเนี่ยพิมพ์ search หาโค้ดเนี่ยจะไม่ขึ้นนะเราก็จะ error เมื่อเราใช้นะต่อมานะฮะ using vrc Udon common interface นะอันนี้ก็ ใช้ในการ ดึงพวกอีเวนต์อะไรออกมานะฮะ library เราเสร็จแล้วนะเราก็มาดูเรื่องตัวแปร ตัวแปรที่เราใช้นะก่อนอื่นเลย public นะฮะ vrc URL vrc URL นี้ก็จะสามารถเราสามารถใส่พวก URL ไปให้ vrc โหลดได้นะก็เราจะตั้งชื่อว่า white list URL โอเค ตัวแปรต่อไปนะเราก็จะใช้ ตัว เรียก event นะฮะก็เป็น private อันนี้เป็น private พอนะฮะเราไม่ได้เอาไปใช้ภายนอกนะก็ ใช้เป็น i udon receiver event receiver นะฮะ i udon event receiver แล้วก็ตั้งชื่อว่า receiver ละกันนะฮะต่อไปก็ private นะprivate player API ตัว A ของเรา นะในการรับข้อมูลผู้เล่นนะฮะ player โอเค ตัวแปรเบื้องต้นนะย้ำว่าเบื้องต้น อาจจะมีเพิ่มนะเอาแค่นี้ก่อนนะ ต่อมานะฮะที่ start นะเวลาเราไอตัวเกมเริ่มเนี่ยเวลาเราเข้า world เนี่ยให้มันทำอะไรบ้างนะก่อนอื่นนะให้มัน รับข้อมูลของตัวเราก่อน networking local player เปิดมานะก็ตัว object ที่ใส่สคริปต์เนี่ยก็จะบันทึก ข้อมูลของตัวละครเราไว้นะฮะก็คือเราจะได้ไม่ต้องมานั่งเรียกโหลดใช้ทุกครั้งนะฮะเมื่อเวลาใช้สคริปต์เราก็เรียกโหลดแบบล่วงหน้าเพราะว่าไอตัวเนี่ยไม่เปลี่ยนแปลงอยู่แล้วนะต่อมานะเราก็ receiver นะฮะเราก็กำหนดตัว receiver เท่ากับ i udon receiver this อันนี้นะเป็นการกำหนดว่าเนี่ยตัวแปรตัวเนี้ย จะทำให้ไฟล์อุด้งเนี้ย เป็นตัวรับอีเวนต์ของการโหลดเทคมาด้วยนะฮะก็อันนี้ต้องสำคัญนะถ้าไม่มี receiver ก็มันก็จะไม่รู้จะไปลบแบบ ถ้าไม่มี receiver ก็ไอตัวเวลาเราเทคเราโหลดมาเนี่ยมันก็จะไม่รู้ไปลงที่ไหนใช่ไหม ต่อมานะฮะเราก็ เริ่มต้นในการโหลด text file นะฮะโดยใช้สคริปต์ ชื่อว่า vrc string downloader นะไม่ใช่ดาวน์โหลดนะ downloader นะฮะเลือกให้ถูกถ้าเลือกผิดก็ไม่ได้นะ dot load url มันก็จะให้เราใส่พารามิเตอร์2ตัวไว้ได้แก่ URL แล้วก็ตัว receiver ใช่ไหมนี่นะฮะเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องใส่ receiver ไว้นะฮะ แล้วก็ copy ไป อันแรกก็เป็น whitelist URL ใช่ไหมอันที่2ก็เป็น receiver นะฮะแล้วก็ปิดบรรทัด เท่านี้ให้เราก็สามารถโหลด string ได้แล้วเว้ยแต่ว่าถามว่า ไอ้ string ที่เราโหลดอ่ะเฮ้ยไปไหนนะมันจะต้องมีอีเวนต์รองรับ นะ เราก็ตั้ง อีเวนต์ขึ้นมานะ overwrite นะ แล้วก็ string download success นะ แล้วก็ overwrite string download error นะ base dot ไม่เอา นะแล้วมาดูกันนะอีเวนต์2ตัวนะก็ใช้คู่กับไอตัว script downloader นะฮะก็จะมี on string load success นะฮะกับ on string load error ซึ่งการโหลดถ้าเกิดสมมุติว่าสคริปต์เนี่ยไม่ใช่ต้องบอกว่าถ้า text เนี่ยโหลดสำเร็จนะมันก็จะมาเล่นอีเวนต์นี้เว้ยแล้วก็ ไอ text ที่เราโหลดมามันจะอยู่ในตัวแปร result นะฮะเป็น type ivrc string download นะ แต่ว่าถ้ามัน error โหลดไม่ได้หรืออะไรก็ไม่รู้แหละ แต่มันโหลดไม่ได้อะมันก็จะ มาที่อีเวนต์นี้แทนนะ แล้วก็แจ้งผล error ทาง result เหมือนกัน ซึ่งก็อันนี้เราก็ไม่ต้องไปสนใจมันมากนะ เราไปสนใจตรงนี้ดีกว่า เพราะว่าเราจะใช้มันใช่ไหม การที่เราจะดึงข้อความจาก result นะก็ไม่ยากนะฮะ มันมาแบบนี้เว้ย ตัวแปรนะ result มันก็จะมีเขาเรียกนะมี object ย่อยข้างในนะ มี method ย่อยข้างใน result ตอนนี้นะฮะ บรรทัด2ท่อนเนี่ย มันจะเก็บ text ที่เราโหลดมานะ text pure ๆเลยนะแล้วถามว่า เฮ้ย แล้ว text pure ๆเนี่ย เอามาทำอะไร นะ ก่อนอื่นนะฮะ เราก็ ทำการ ตั้ง array ขึ้นมานะ string นะ เราจะใช้ string เป็น array นะ มีชื่อว่า list ละกัน ทีนี้เนี่ยเห็นว่ามัน error เว้ย เพราะว่าไอ้ข้อความมาเนี่ยมันไม่ใช่ array เว้ย มันเป็นข้อความดิบๆเลย มันเป็น string ธรรมดาไม่ใช่ string array นะ เราย้อนกลับมาที่ text file เราก่อนใช่ไหมเราบอกว่า หนึ่งบรรทัดต่อ staff หนึ่งคน ต่อคนหนึ่งคนใช่ไหมหมายความว่าอันนี้มีห้าคนเนี่ย เราก็ต้องแยก text ทั้งหมดเนี่ย ให้กลายเป็นรายชื่อเดียวๆห้าไฟล์ ห้าตัวห้า array ห้า object อะไรก็ว่าแต่ว่าไปนะฮะแล้วกลับมาดูที่โค้ดนะ เฮ้ย แล้วอย่างเงี้ย เราจะแยกไฟล์ยังไง string นะฮะ มี สิ่งที่เรียกว่า split เว้ย ในการ หั่นไฟล์ หั่น string หั่นข้อความให้เป็นชิ้นๆนะฮะ แล้วก็ ใส่ นะ split นะฮะ ก็มันจะให้เราใส่พารามิเตอร์อยู่ 2 ตัว นะ ก็จะมีหลายแบบ แต่ว่าที่ลินใช้ก็จะมี string ในการหั่นกับ option นะ ก็อาจจะงงนิดนึงนะ เรามาลองพิมพ์ดูเนี่ย new นะลินจะเริ่ม new string string array นะโดยใช้ r r r n อันนี้นะฮะเราก็จะให้ r ให้ backslash r กับ backslash n เนี่ย มาเป็นตัวหั่นข้อความเว้ย คือ ให้นึกถึงอารมณ์เหมือนใบมีดอะเรามีข้อความอยู่อะไรไม่รู้แหละ แต่เราใช้ r กับ n เนี่ย ข้อความไหนนะที่มี slash r กับ slash n เนี่ย เราจะหั่น นะ หมายความว่าตรงนั้นเนี่ยไอ้ตรงที่มี slash r slash n ถูกหั่นเป็นชิ้นๆ ถูกปะแต่ถามว่า r กับ n คืออะไร R คือ return ส่วน n เนี่ยคือ new line เว้ยหมายถึง enter นั่นเองนะฮะแล้วถามว่าเฮ้ย enter ทีเดียวไม่มี 2 อย่างเลยใช่ครับ Windows ไม่มี 2 อย่าง นะก็คือมันจะ new line ก็คือขึ้นบรรทัดใหม่เสร็จแล้วก็ return ไปตัวแรก ซึ่งก็จะมีทำไมไม่รู้นะเราก็เลยจะใช้ตัวเนี้ยในการหั่นตัว enter นะเราจะแค่นี้เราก็จะได้ไฟล์อะไรเขาเรียกไฟล์รายชื่อนะฮะออกมาเป็น string array นะตรงนี้อาจจะงงนิดนึงนะเราจะได้ string array อย่างเมื่อกี้ก็5คนใช่ไหมเราก็จะได้ array 5ชิ้นนะแต่ว่าทีนี้เนี่ยถ้าเราหั่นแบบเนี้ย บอกเลยว่ามันจะมีเขาเรียกว่ามีขยะ นะมันจะมีเขาเรียกว่า มี array ที่ไม่มีตัวอักษรอ่ะเพราะว่า เวลาเรา enter ทีหนึ่งอ่ะมันจะมี r r backslash a r กับ backslash n มาด้วยกันเว้ยถ้าเกิดเราหั่น r แล้วก็ n ด้วยเนี่ยมันจะมีช่องว่างระหว่างตรงกลาง r กับ n เว้ยมันจะมี string ว่างๆหนึ่งอันซึ่งไม่ได้ใช้ เราก็จะใช้สิ่งที่เรียกว่าstring split option นะฮะ แล้วก็ใส่ method remove empty entry นะ ก็คือไอ้ตัวเนี้ยมันจะทำการ remove string ที่อะไรวะ string ที่มันไม่มีอ่ะคือมันไม่มีไอ้ array ที่มันไม่มี string อ่ะไอ้ array ที่มันเป็นแบบ เขาศูนย์อ่ะ array เปล่าๆอ่ะที่มันไม่มีประโยชน์อ่ะมันจะ remove ให้นะฮะก็จะเหลือแต่รายชื่อ5รายชื่อเมื่อกี้ เสร็จแล้วนะฮะ เราก็ได้รายชื่อแบบ string นะ ถ้าใครจำได้นะย้อนกลับไปที่สคริปต์เก่านะฮะเราเวลาเราโหลดไฟล์ string ไอโหลดไฟล์ string array จากไอที่เรากำหนดใน Unity อ่ะมันก็จะมาเป็น string เว้ยอันเนี้ยคือได้มาแล้วเว้ย จริงๆเนี่ยออนไลน์เนี่ยจบตรงนี้เว้ย เราก็แค่เอาไอ้ list ไอ้ list string เนี่ยไป เขียนสคริปต์เหมือนเดิมนะฮะก็คือไปตรวจ array ว่าแบบเราจะ ตรวจยังไงบอกว่าให้แบบว่าแบบมีรายชื่อเราไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ใช้ array dot index of แล้วก็ใส่ list ลงไปนะฮะเราก็ใส่ ชื่อเรานะ player dot display name เพื่อว่าในการเช็คเนี่ยแบบ ว่ามันมีชื่อเราอยู่หรือเปล่านะแล้วก็เท่ากับ -1หมายความว่าถ้าไม่มีชื่อเราอยู่ใน list เนี่ยก็ return จบ bye นะก็ไม่ต้องทำงานอะไรกับมันตรงนี้ต่อมาเฮ้ย เราได้รายชื่อแล้วเว้ยเราตรวจรายชื่อแล้วทำอะไรนะลืมเว้ยจะบอกเว้ยว่าลืมนะแล้วต่อมานะเราก็ตั้งตัวแปรขึ้นมา public game object นะฮะ นะอันนี้เราก็จะทำให้ Object เนี่ยมันถูกซ่อนนะเมื่อ แต่ว่ามีรายชื่อเรามีรายชื่ออยู่ใน รายชื่อนะถ้าเรามีอยู่ในรายชื่อเนี่ยมันก็จะสามารถซ่อน Object นะ โดยบรรทัดนี้นะก็หลังจากที่เราหั่น array แล้วนะเราหั่นข้อความเป็น array นะเราก็มาตรวจนะตรวจเหมือนในไฟล์ที่แล้วอ่ะ ถ้าไม่มีชื่อเราอยู่ในนั้นก็ return บรรทัดนี้ก็จบไปทำที่อะไรไม่ได้นะฮะแต่ว่าถ้าเกิดเรามีชื่อเนี่ยเราก็จะกระโดดข้ามมาอีกบรรทัดเว้ยเราก็จะให้ object เนี่ย dot set active false นะ ก็คือถ้าเรามีรายชื่อเนี่ย object ตรงนี้ object ที่เรากำหนดไปเนี่ยมันจะหายไปเว้ย event เนี่ยคือจริงๆเนี่ยรายชื่อเนี่ยจบแล้วนะต่อมาเนี่ยก็เป็น event error ก็ถ้ามัน error แล้วก็จริงๆก็ แล้วก็อะไรวะเขาเรียกอะไร debug แล้วก็บอกโปรแกรมทั้งหน่อยนะให้เรารู้ด้วยแหละว่ามัน error ตรงไหนนะฮะ log ไม่มีอะไร อันนี้ก็เราบอกว่าเนี่ย text มันโหลด error นะ ก็เดี๋ยวเรามาแก้ทีหลังว่ามัน error ทีหลังถ้ามัน error เราก็จะมาแก้ทีหลังว่ามัน error อะไรนะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่หลักๆเนี่ยโปรแกรมชุดนี้เสร็จแล้วเว้ย ก็คือโหลดไฟล์นะ เปิดมาปุ๊บโหลดไฟล์ โหลดไฟล์สำเร็จนะ ก็เอา text ที่ได้มาหั่น แบ่งเป็นชื่อ staff นะ แล้วก็พอได้ staff array ก็ทำเหมือนคราวที่แล้วนะ ก็เอามาเช็คว่ามีรายชื่อเราไหม ถ้าไม่มีก็หยุดทำงานปิดแค่นั้น return แต่ถ้ามีรายชื่อ ก็ ซ่อน Object ที่กำหนดนะแล้วก็เซฟกระโดดกลับมาที่ Unity นะเมื่อกี้เราเขียนสคริปต์เสร็จแล้วนะเราก็ใส่สคริปต์เลยนะ เริ่มต้นจากgame empty white list โอเค แล้วก็ อุด้ง แล้วเราก็ใส่ component ลงใหม่นะมันก็จะมีให้ใส่ URL แล้วก็กลับไปที่ text file เว้ยทำการ copy link ตรงนี้นะฮะ เอามาใส่ whitelist URL ที่เราวางไว้เมื่อกี้ ต่อไปนะ object นะเราก็สร้าง cube โง่ๆขึ้นมาหนึ่ง cube โง่ๆไม่ตั้งชื่อด้วย ประชดนะฮะ งอนผิดละ <laughs> เราก็ตั้งชื่อเราก็ตั้ง cube มาตรงนี้นะ แล้วเราก็เอา cube ไปใส่ นะพอเราเริ่มเกมเนี่ย cube เนี่ยต้องหายนะเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันหายจริงไหม นี่นะฮะ cube หายไปแล้วนะมันหายไวมากก็คือสคริปต์มันทำงานไวนะเวลาเราโหลดมาเนี่ยมันก็จะ ทำงานทันทีนะก็ไม่เกิน1วิถ้าเน็ตไม่มีปัญหานะก็จะไม่เกิน1วินะ ก็จะหายทันทีนะอาจจะมองไม่เห็นภาพนะลิงก็เลยทำเป็นปุ่มนะเมื่อกดแล้วคิวต้องหายนะถ้ามีรายชื่อเรานะโดยใช้สคริปต์เมื่อกี้นั่นแหละนะฮะแต่ว่าแปลงนิดนึงนะฮะแล้วก็จับมาใส่ปุ่มให้สามารถกดได้นะ ถ้าเรากดเนี่ยแล้วมีรายชื่อเราก็จะ สามารถซ่อนคิวได้นะก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับ สคริปต์ Online WhiteList ของลินนะก็หมดปัญหาเรื่องการ จะต้องเปลี่ยนรายชื่อพนักงานแต่ว่า World ก็ไม่ได้แก้ไขเลยแต่ต้องมาเปลี่ยนรายชื่อพนักงานแล้วก็อัปโหลดใหม่นะก็ สามารถ ใช่แล้วก็สคริปต์นี้ไว้สามารถทำให้แบบโหลดแบบ real time ได้ไงคือแบบว่าพอเราเฮ้ยแบบอยู่ๆก็แบบ สมมติมี VIP ใช่ไหมมี VIP เข้ามาเฮ้ยเนี่ยคุณผมจ่ายตั้งแต่ต้นเลยเนี่ยขอเข้าเลยได้ไหมเนี่ยเราก็แบบ add ชื่ออะไร VIP แล้วแบบแล้วให้สคริปต์เขารอโหลดนิดนึงนะฮะแบบให้รอโหลด refresh ใหม่นิดนึงนะฮะแล้วก็บอกว่าสามารถเข้าได้เลยนะก็จะเป็น VIP แบบ real time นะ ก็มีประโยชน์ นะก็สำหรับวันนี้นะก็กินคิดว่าน่าจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะฮะก็ขอบคุณสำหรับวันนี้ที่รับชมนะก็ใครจะเอาไปทำอะไรนะก็ มาบอกไอเดียกันบ้างนะไม่ใช่อะไร <laughs> อยากจะรู้นะว่าทุกคนเอา ไอเดียของลินเนี่ยไปทำอะไรบ้าง นะ ก็ สำหรับวันนี้นะฮะก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์ มั้ง